สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับกิจกรรมวันหยุดนะคะ ในช่วง วันหยุดเข้าพรรษานะคะ ก็วันนี้นะคะก็แดดร้อนมากเลยนะคะ เราก็จะมาทำกิจกรรมในช่วงเย็นๆนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 4 โมงนะคะ 16 นาฬิกาแดดยังร้อนมากเลยค่ะพี่อาทิตย์ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนแรงจริงๆเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสวนผักของเรานะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ มีผักแล้ว เพราะว่า น่าจะอายุการใช้งานประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะ ก็หมดผักหมดฤดูกาลไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาถางหญ้า แล้วเราก็จะปลูกพืชตัวใหม่กันนะคะ นั่นก็คือที่วางไว้ก็คือจะปลูก แตงกวาเลยค่ะ จะปลูกทั้งสวนเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ก็คือที่วันนี้ก็คือเราจะไม่มีผักแล้ว เราจะมาปลูก เราจะเตรียมดินตัวใหม่นะคะ เพื่อที่จะปลูกแตงกวานะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังสวนของเราวันนี้ก็จะพามาถางหญ้านะคะ แต่ว่าแดดร้อนมาก นี่ค่ะ แปลงผักของเราก็2แปลงนี้ก็จะเป็น ที่เคยปลูกผักบุ้งนะคะ แล้วก็จะมีต้นถั่วเราเริ่ม เหี่ยวเฉาแก่แล้วเนื่องจากอายุการใช้งานมากแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นข้าวโพดข้าวโพดยังเพิ่ง ออกใบออกใบ <laughs> กีตา ออกฝักแล้วนะคะ เตรียมออกฝักแล้วเราซื้อมา 20 บาทนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถั่วเหมือนกันค่ะเราจะถางถั่วออกนะคะ แต่ว่าใบยังเขียวๆอยู่เลย เดี๋ยวเราพามาดู อันนี้ค่ะ แปลงของเรา มีแต่หญ้าเลย เดี๋ยวเราจะมาลงมือ เดี๋ยวเราจะมา ลงมือถางหญ้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวหญ้าตัวนี้ก็จะมีใบกะเพราแซมอยู่ แต่ว่าเราเลือกไม่ได้เนาะเราจะถางให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะเอาหญ้านะคะไปให้วัวของเรากินเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มถางหญ้ากัน ก็ ที่เราเริ่มทำเย็นๆนี้ก็เพราะว่าตอนช่วงประมาณบ่าย 3 โมงนะคะก็จะ แดดแรงมากเลยค่ะ เราก็เลยทำหลังช่วงเย็นๆ 16 นาฬิกาหรือว่า 17 นาฬิกาตรงเนี้ยแดดจะเริ่มหมดแล้วเราก็เลยจะเอาช่วงนี้ดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเราทำดึกกว่านี้อาจจะเป็นสัก 6 โมงเราก็กลัวยุงนะคะ ช่วงนี้ หน้าฝนแล้วมียุงนะคะ แต่ว่าเราก็ยังรอฝนมาอีกนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยพี่ต้นข้าวให้ต้นข้าวเขียวขจีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ พี่ฝนยังไม่ค่อยมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาถางหญ้ากันเลยนะคะ แปลงตรงนี้นะคะ เราเคยปลูกผักบุ้งสองแปลงนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นคะน้าผสมกวางตุ้ง แต่ว่า คะน้าจะไม่ค่อยงอกนะคะ เราก็ส่วนใหญ่เราก็เลย ปลูกไม่ได้นะคะ แล้วก็ส่วนกวางตุ้งก็คืองอกนะคะ ผักบุ้งก็ยิ่งงอกใหม่แล้วนะคะนี่เราก็จะถางแปลงผักบุ้งทั้งสองแปลงออกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลง แตงกวานะคะ ในรอบนี้เดี๋ยว จะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ ก็ ตอนนี้ โดนมดกัดอีกแล้วค่ะมด แดง มดตัวสีแดงๆนะคะกัดเจ็บมากเลยค่ะ เดี๋ยว จะเป็นแผลเอานะคะ คะน้าของเราเราจะเก็บ คะน้าค่ะอันนี้มีคะน้าขึ้นบ้างนะคะตอนนั้น นี่ค่ะก็ เก็บเอาไปไว้ผัดแล้วกัน เราจะถางแล้ว นี่ค่ะคะน้าก็จะได้แบบนี้ก็เกิด นี่ค่ะคะน้าก็จะได้แบบนี้เกิดไม่ค่อยสวย ก็ปลูกไม่ค่อยได้ จะกินกับอะไรมีแค่นี้ อันนี้ก็ จะเป็น ผลลูกใต้ใบนะคะยาสมุนไพร นี่ค่ะ แต่ว่าเราก็จะถางนะตรงนี้เกิดง่ายเดี๋ยวจะให้เกิดมาใหม่ ส่วนใบกะเพราก็เดี๋ยวเราจะถาง คะน้าหมดแล้ว อันนี้ก็ กวางตุ้งนะคะ หมดไปแล้วหมดอายุ ระยะเวลาเดี๋ยวเราจะถอนเราจะถางหญ้ากัน เสร็จแล้วค่ะกิจกรรม ยามว่างของเรานะคะเรา ถางหญ้าเพื่อที่เราจะปลูกพืชตัวใหม่นั่นก็คือแตงกวานะคะก็คือ เหนื่อยมากแต่ว่าตอนนี้พี่ฝนเริ่มจะมาแล้วค่ะเราก็เลยจะรีบเก็บจอบเก็บเสียมเก็บมีดนะคะแล้วมาดูผลเดี๋ยว รอบนี้เราจะดูว่าเราจะทำ ปลูกแตงกวาได้กินไหมส่วน ถั่วฝักยาวเราก็ปลูกได้กินแล้วนะคะก็คือได้กินจริงๆก็คือถั่วฝักยาว ปลอดสารเคมีนะคะอันนี้เราทำกินเองก็เลยจะทำให้ลูกไม่ค่อยดกมากนะคะแต่ว่าถ้าใส่สารเคมีก็ลูกสวยแน่นอนค่ะแต่ว่าครั้งต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธี ค่ะวันนี้เราก็มาเตรียมปลูกแตงกวากันนะคะเราไปซื้อเมล็ดมาแล้วหลังจากกลับทำงานก็เกษตรวันละ1ชั่วโมงนะคะเราก็หลังจากเลิกงานแล้วนะคะเราก็กลับมาทำเข้าแปลงเกษตรนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเราทำแปลงผักเราถางหญ้าแล้วก็ขุดแปลงรอนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวานเราได้ทำปลูกผักบุ้งแปลงเล็กๆของเราไว้แซมกินนะคะแต่ว่าเมื่อวานเรานั่งอยู่แล้วฝนตกนะคะแล้วพี่ฝนพูดถึงพี่ฝนพี่ฝนมาพอดีเลยค่ะแล้วก็วันนี้เกษตรหลังเลิกงานวันละ1ชั่วโมงเราก็จะมาปลูกแตงกวากันนะคะอันนี้ก็ ลองลงทุนดูนะคะวันนี้แตงกวาเราซื้อถุงละ80 บาทซองละ80 บาทนะคะเดี๋ยวจะงอกดีขนาดไหนก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะวันนี้วันพุธนะคะก็เจ้าของร้านเขาบอกว่าให้หยอด แค่2หลุมหรือ2เม็ดก็พอนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราปลูกวันพุธนะคะแตงกวาของเราจะเกิดแล้วก็ จะได้ผลในกี่วันนะนี่เขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์นะคะก็อายุ การเก็บเกี่ยวนะคะก็ประมาณ 28-32 วันนะคะหลังหยอดเมล็ดเดี๋ยวเราจะดูกันว่า จะ 28-32 วันจริงไหมคะก็ประมาณ1เดือนวันนี้ก็ เดี๋ยวประมาณเดือนสิงหาต้นสิงหาเราจะได้เก็บเกี่ยวกันไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะวันนี้ก็ เหมือนเห็นมีเมฆมาอีกแล้วนะคะพี่ฝนกำลังจะมาอีกแล้วนะคะแต่ว่าเราก็จะเหยาะเราตั้งใจไว้ว่าถ้าเราเหยาะวันพุธเมล็ดก็จะงอกประมาณวัน อาทิตย์นะคะก็ประมาณนี้ค่ะ5วัน แต่อาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ว่า แปลงของเราเดี๋ยวเรามาดูแปลงของเราเลยนะคะเฮ้ยแมลงแปลงของเรา นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแปลงของนี่ค่ะเราก็เถิบปลูกผักบุ้งที่เราถางต้นถั่วแล้วเราก็จะปลูกผักบุ้งเราไม่มีใบครอบใบ มะพร้าวสี แก่ๆนะคะเราก็เลยเอาใบเขียวๆนี่แหละค่ะมาครอบอันนี้เราปลูกเมื่อวันอังคารนะคะอันนี้ส่วนวันพุธนะคะ เราก็จะปลูกแตงกวาเราไม่แน่ใจว่าเขาใช้หลุมห่างขนาดไหนเราก็เลยเอาห่างๆกันขนาดนี้ค่ะแต่ว่าแปลงนี้เดี๋ยวว่ามีมดอะค่ะ ถ้าแปลงมดอาจจะทำให้แตงกวาของเราไม่เกิดนะคะแต่ว่า อันนี้ค่ะเมล็ดแตงกวาของเรา นี่ค่ะ80 บาทนะคะ ก็ เขาบอกไว้ว่า 28-32 วันนะคะก็ลำต้นแข็งแรงมีจำนวนแขนง 8-10 แขนงเดี๋ยวเราจะดูว่าจะจริงไหมเดี๋ยวเรานี่แปลงนี้อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักบุ้งเหมือนกันค่ะแต่ว่านี่เราจะลองเอา2แปลงนี้ยาวๆไปเลยเดี๋ยวเราจะลองมา ปลูกแตงกวากันเลยส่วนต้นถั่วตรงนี้เรายังไม่ถางออกนะคะเพราะว่าเรายังเห็นมีเขียวๆอยู่เดี๋ยวเราค่อยทำใหม่นะคะแต่ว่าเราจะลองเล่นแตงกวากัน2แถวยาวๆแล้วก็ กับเมล็ด นี่ค่ะเมล็ดแตงกวาเขาบอกว่าให้ปลูกแค่2เม็ดก็พอนะคะหลุมละ2เม็ดเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เราก็ จะใช้ไม้แล้วก็จิ้มเป็นหลุมๆปลูกแปลงนะคะแต่ว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะเราก็จะลอง2บ้าง3บ้างนี่แหละค่ะ2เราก็จะสลับกันเราไม่แน่ใจว่าต้องปลูกห่างกันไหมอะค่ะ เราก็จะใช้นิ้วจิ้มเลยแล้วแปลงนี้เราก็ใส่2ถ้าใส่ลึกระวังไม่งอกนะคะเราก็จะเดินถอยมาเรื่อยๆ3เรา ก็กะระยะไม่เอาแค่นี่นิ้วชี้กับ นิ้วกลางเอาแล้วกันนะคะเราไม่แน่ใจว่าแตงกวาจะโตไหมอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาห่างๆ2ก็จะเหยาะหลุมตรงนี้ค่ะ เราก็จะเหยาะหลุมตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็ ห่างๆเราจะใส่3เมตร เราปลูกไปแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มมียุงอีกแล้วนะคะก็ต้องระวังยุงลายด้วยนะคะในช่วงหน้าฝนนะคะเดี๋ยวก็เราจะปลูกแตงกวาไปจนหมดกันนะคะตอนยามค่ำคืนหลังเลิกงานนี้นะคะก็เดี๋ยว ค่อยมาอัปเดตต้นแตงกวากันนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาปลูกกิจกรรมหลังเลิกงานนะคะเกษตรวันละชั่วโมงหลังเลิกงานนะคะวันนี้ปลูกแตงกวากันนะคะก็เรียกเหงื่ออีกแล้วนะคะเหงื่อกำลังมาแล้วยุงก็กำลังมาด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทากันยุงนะคะเดี๋ยววันนี้กิจกรรม ปลูกแตงกวาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นี่ค่ะเราก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ1 ทุ่มแล้ว เดี๋ยว มดกัดอีกแล้วค่ะยังไงก็ระวังยุงลายกันด้วยนะคะ ตอนนี้ยุงลายกัดเราต้องรีบหนีแล้วนะคะเกือบจะหนีแล้ว แต่ว่าเราปลูกเสร็จหมดแล้วนะคะ แปลงของเรา เสร็จหมดแล้วค่ะ เสร็จหมดแล้วแต่ว่าถ้าตัวไหน ถ้าตัวไหนไม่ได้ ไม่งอกนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยซื้อมาใหม่ เพราะว่าแปลงตรงนี้ค่ะ จะมีมดแดง เราโดนมดแดงกัดเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแซมกันใหม่ ตอนนี้เรายังมีเมล็ดเหลืออยู่นะคะ เมล็ด นี่ค่ะเมล็ด แต่ว่าแปลงเนี้ยมันจะมีมดอยู่หมดเลยนะคะ แต่ว่าเราปลูกเสร็จแล้วเราจะรีบย้ายนะคะ เพราะว่ายุงลายเริ่มมา เพราะเราไม่ได้ทากันยุงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตต้นถั่วกัน ในต้นถั่ว เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตต้น แตงกวา ผลแตงกวากันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราจะมาดู ต้นแตงกวาของเรานะคะ หลังจากที่เราปลูกนะคะ วันนี้ก็ประมาณ8วันนะคะ ก็คือเจ้าของร้านเขาบอกว่าหยอดแค่2เม็ดก็พอนะคะ มันก็จะเกิดแต่ว่าเราหยอดหลุมละ3บ้าง4บ้างค่ะ ปรากฏว่าเกิดทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นแตงกวากันเลย นี่ค่ะ ก็2เม็ดอันนี้3เม็ด3เม็ดนะคะ4เม็ดเกิดหมดเลย นะคะ4เม็ดอันนี้เราหยอดไปตั้ง5เม็ดนะคะ อันนี้ก็5เม็ดเกิดหมดเลยค่ะหลุมแตงกวาของเรา เดี๋ยวเรา มาดูกันก็คืองอก ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาดู ตอนนี้ก็อายุประมาณ ปลูกเมื่อวันอังคารนะคะ วันนี้ก็1สัปดาห์แล้วค่ะ7วัน